จ้ารถตู้ทึบพร้อมวิ่งงานเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคัน พร้อมวิ่งงานวิ่ง Shopee Lazada Kerry ต่างๆ ได้หมดเลยกับ Toyota Hilux Revo เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น ตู้ใหม่แกะกล่องพร้อมวิ่งงานจดทะเบียนลงเล่มมาให้พร้อม ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ดูคลิปน้องแป๊บมาจัดส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอแบบอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวย สาขาสุราษฎร์ธานีวันนี้แบบอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินนะคะ จัดรถเข้าใหม่ เอาใจคุณลูกค้ามาให้อีกหนึ่งคันนะคะที่เรียกว่าเป็นรถยอดฮิตขายดีมากๆ กับรถตู้ทึบทำเงินทำงานนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยสภาพสวยๆ เดี๋ยวตามไปชมรายละเอียดคันนี้รอบๆคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันน้องแป๊บกันเลยจ้า
และนี่ก็คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้ เป็นรถตอนเดียวตู้ทึบเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะเพิ่งสปาทำความสะอาด ก็มารีวิวให้ชมกันแบบชัดๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์น้อยมากนะคะ เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของตัวรถคันนี้ก็เป็นตัวรถสีขาวเดิมโรงงานนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดกันแบบลงตัวมากๆนะคะ มาพร้อมกับโลโก้อยู่จุดกลางของตัวรถเป็นโครเมียมโลโก้ใหญ่ๆนะคะ กระจังหน้ามีช่องระบายความร้อนที่ดี ตัวนี้นะคะไฟหน้าฮาโลเจนสภาพสวยๆกรอบไฟหน้าไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะ สวยงามเงามากๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าได้รถปีใหม่ด้วยนะคะใครอยากได้รถไปวิ่งงาน ตัวนี้ผ่อนหลักพันเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะคะออกได้ทุกอาชีพเลย เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างของตัวน้อง ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัดต่อกรองไม้มานะคะ เปลี่ยนโครงสร้างไม่มีเลยนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วยนะคะ ผ่านมาตรฐานการตรวจเช็คจากบริษัท Gru Inspection นะคะ หรือว่า บริษัททีเชอร์นะคะ มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ และ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ รถที่เสรีไทยนำมาให้คุณลูกค้ารถสวยทุกคันนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ ได้ยางโยโกฮาม่านะคะ ตัวนี้ได้ยางนะคะ ปีใหม่ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยนะคะ จัดยางมาให้ใหม่ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จัดให้ทั้งสี่เส้นนะคะ ให้ยางใหม่นะคะ ตัวนี้น้องเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ ในส่วนของตัวด้านข้างก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มด้านข้างนะคะ อักษรโครเมียม ไฮลักซ์ก็ยังอยู่ครบนะคะกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ และในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถ คันนี้ก็จะมีคิ้วกันศาสตร์แต่งหล่อมาให้ทั้งสองฝั่งและด้านขวาและก็ด้านซ้าย เบ้ามือจับเป็นสีดำ มีกันลายให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้และกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้า มาที่ด้านในกันต่อเลย ตัวนี้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสา ตรวจเช็คแผ่นเพจได้เลยนะคะ รหัสเครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ จี วี นะคะ ตัวนี้ผลิตปี สองพันยี่สิบสาม แท้เลยนะคะ ตัวนี้น็อตสวยเดิม เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดเม็ดอาร์คขออนุญาตแกะให้ชมนะคะ นี่ยังไม่ได้แกะก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ชมความเดิมเม็ดอาร์คกลมสวย ไม่มีร่องรอยนะคะ โดนมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยเดิมเลย ใครที่สนใจกำลังมองหานะตัวรถ กระบะตู้ทึบพร้อมใช้งานไม่ต้องไปใส่ตู้นอกมาจัดที่นี่เลย มีตู้ให้เรียบร้อย ตัวน็อตสวยเดิมนะคะ แผงประตูด้านในก็ยังคงความสวยเดิมอยู่ลูกค้าไม่มีร่องรอยการชำรุดรอยฉีกขาดนะคะหยักใยต่างๆ กระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะนี่ เม็ดอาร์กลมสวย อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้อาจจะมีร่องรอยการตำหนิบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋า แต่สภาพก็คือสวยงามนะคะ ตัวล้อก็เช่นเดียวกัน ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆ ตัวนี้ติดสติกเกอร์ Z Edition มาให้ มาชมด้านหลังกันบ้างค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้ตู้ใหม่เลยนะคะ ความสูงสองเมตรสิบเป็นตู้อลูมิเนียมอย่างดีเลยนะคะ สภาพสวยๆ ด้านในก็จะเป็นไม้กระดานอัดตัวตู้ไม่มีร่องรอยการชำรุด รอยแตกหักหรือว่าร่องรอยการบุบยุบแต่อย่างใดเลยนะคะ เพราะว่าเราจัดตู้ใหม่มาให้นะคะ ลูกค้าจ๋า อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ให้ชมยังหอมกลิ่นตู้ใหม่อยู่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าไม้กระดานอัดอย่างดีเลย นี่สวย ด้านบนสามารถเทิร์นของได้แม็กไลเนอร์ก็ยังใหม่นะคะ ใครจะเอาไปขนส่งพัสดุ Shopee Lazada ตัวนี้เหมาะมากๆ หรือขนย้ายของนะคะ ได้หมดเลยลูกค้าจ๋า นี่เลย เปิดปิดก็ใช้งานได้ง่ายนะคะ ตัวล็อกก็คือเบาสบายนะคะ ด้านบนไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกติด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะ ก่อนออกรถก็มีการตรวจเช็คให้นะ ไฟท้ายด้านหลังไม่มีร่องรอยการชำรุดแตกหักหรือรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็มีไฟเบรก ดวงที่สามมาให้ด้วย ด้านหลังตัวล็อกด้านหลังก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวย ตัวอักษร Toyota Hilux Revo ก็ยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างกันอีกนิดนึง ตัวนี้สภาพเดิมๆ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ มีล้อสแปร์มาให้เรียบร้อยจ้ะ จัดมาให้บอกได้เลยว่าสวยทุกคันแน่นอน มาชมด้านข้างอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ตู้สภาพสวยเป็นตู้อลูมิเนียมอย่างดี เราจะทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย ในส่วนของตัวล้อใครอยากตกแต่งล้อบรรทุกนะคะ ยางมิชลีนหรือล้อแม็กคู่หน้า ล้อแม็กเวล ที อี สามเจ็ด ต่างๆ เอส เอส อาร์ ได้หมดเลย พูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งสภาพตัวรถสีเดิมเคาะฟังเสียงได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า สวยเดิมมาก ตัวนี้ก็มีตัวกันรอยนะคะ มาให้ทั้งสองฝั่งคิ้วกันสาดทั้งสองข้าง กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานตัวนี้ เรียกได้ว่าเดิมๆกันหมดเลย ด้านในนะคะ ขัดมาให้อย่างดีสปามาให้เรียบร้อยน้องเพิ่งสปานะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาด เดี๋ยวก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้ด้วย มากกว่า สามสิบ รายการนะมอกยังอยู่ครบสติกเกอร์ต่างๆ ตัวน็อตต่างๆนะคะตัวนี้ ตู้อย่างดีเลย อ่ะเนี่ยแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์คกันนิดนึง แข็งนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋า นี่เลยเม็ดอาร์คก็ยังคมสวยนะคะ ตัวนี้ตัว ด้านข้างก็ยังชิดกันนะคะรถไม่มีรอยโดนมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้กุญแจ เป็นกุญแจรีโมทและมีกุญแจสำรองมีมาให้ทั้งหมด สามดอกกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ บอกได้เลยไมล์น้อยจริงๆ ตัวนี้ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมาก เปิดมาปุ๊บ แอร์เย็นเพลงเพราะกันเลยค่ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้นี่เลย สภาพสวยนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตขึ้นไปด้านบนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ลด เสียงนิดนึงนะคะ นี่เลย ตัวนี้ฟังก์ชันต่างๆใช้งานได้หมดเลยนะคะ สามารถเซตได้นะคะ มีบลูทูธวิทยุ ยู เอส บี รับสายวางสายมีช่องเสียบให้ด้วยนะคะ ใช้ระบบสัมผัสได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็มีช่องด้านในมาให้เรียบร้อย ตัวนี้แอร์เย็นเพียงพอแน่นอนนะคะ ถับลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้ ก็จะ ปรับเลเวลได้เลยนะคะ อยากได้ความเย็นทิศทางไปทางไหนได้หมดเลยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะมีพวกเก๊ะใส่ของให้นะคะ ในส่วนของตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ ลูกค้าจ๋าเบรกมือใช้งานได้ปกติ ตัวเบาะยังคงสภาพสวยเดิม ไม่มีร่องรอยการชำรุดรอยฉีกขาดนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวเก๊ะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้อ่ะเดี๋ยวแบบขออนุญาต ปิดนิดนึงนะคะ ม่านบังแดดก็ยังไม่ได้แกะถุงเลยค่ะ ลูกค้าจ๋านี่มีมาให้ทั้งสองฝั่งตัวไฟเซตดู ไฟใช้งานได้ปกตินะคะนี่ ช่องใส่แว่นตามาให้เรียบร้อย ตัวกระจกมองหลังยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ สภาพบอกได้เลยว่าสวยงามเดิมๆมาก ในส่วนของตัวแม่แรงต่างๆ ก็มีมาให้ในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เช็ค reset มาให้ เดี๋ยวเราไปตามมาชม ตัวห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างนะคะ ดูรถต้องดูห้องเครื่องหัวใจหลักเดี๋ยวไปพามาชมกันนะคะ สำหรับห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าตัวนี้น้องเพิ่งมาใหม่เลยนะเพิ่งสปาทำความสะอาดห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มค่ะหน้าสวยเดิมมากค่ะลูกค้าจ๋านี่เลยตัวน็อตต่างๆฝากระโปรงต่างๆคมชัด ในส่วนของตัวแผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวย เม็ดอาร์คสวยเดิมรูกลมนะคะ นี่เลย ตัวอักษรต่างๆก็ยังคมชัดนะคะ ด้านในตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้อาร์แต้มสีมีมาให้ครบตัวนี้รับประกันเครื่องยนต์เกียร์มาให้นะคะก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมากกว่า สามสิบ รายการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ แบตเตอรี่ต่างๆก่อนออกรถน้องแป๊บมีการตรวจเช็คให้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้ทึบพร้อมวิ่งงานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ารถ Revo ตู้ทึบนะคะเครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry ได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะใส่ตู้มาให้พร้อมวิ่งงานตู้ใหม่แกะกล่องความสูง สองเมตรสิบนะคะลูกค้าคนใดที่สนใจอยากจะได้รถตู้ทึบไปวิ่งงานตอนนี้แป๊บมีมาให้เลือกหลายคันกันเลยจ้ะลูกค้าจ๋าปีใหม่ๆไมล์น้อยๆสภาพสภาพสวยกับราคาค่าตัวน้อง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ แปดพัน เท่านั้นนะประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะอยากได้รถทำเงินทำงานติดต่อน้องแป๊บมาด่วนเลยนะคะดูคลิปนี้มาจัดส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาทคิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆคิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะบ๊ายบาย